สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เคสตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่จะมารีวิวเจ้าตัวนี้ค่ะ อีงาบารินะคะ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ใครที่มีปัญหากลิ่นอับนะคะ กลิ่นไม่พึงประสงค์ค่ะ แล้วก็พวกตกขาวอาการคันนะคะ ฟังเคสไว้ให้ดีๆเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าอิงาบาริเนี่ยเขาใช้และเห็นผลจริง ๆนะคะ คือเคสจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ หลังจากที่ใช้มา 1 สัปดาห์นะคะ คือเห็นผลดีมากครั้งแรกที่ใช้เนี่ยทุกคนคะ มันรู้สึกแบบเฮ้ยมันให้ความชุ่มชื่นดีมากอะแล้วก็แบบกลิ่นโอเคมากนะคะ เป็นกลิ่นแบบสมุนไพรให้ความแบบรู้สึก fresh แล้วก็สำหรับนะคะ ครั้งแรกที่เคสใช้เนี่ยพวกอาการคันค่ะ หายไปเลย นี่ครั้งแรกนะ อาการคันหายไปเลยค่ะ และนะคะอีก 3 วันถัดมาตกขาวนะคะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยหายไปด้วย เฮ้ยมันเลิศมากจริง ๆนะคะ คือเคสยังไม่เคยเจอผลิตภัณฑ์ตัวไหนเนี่ยที่ทำได้ขนาดนี้เลย แล้วก็นะคะตัวเนี้ยเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติแท้ๆล้วนๆค่ะ 100%นะคะ คือไม่มีเคมีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอ่อนโยนมากๆสำหรับจุดซ่อนเร้นนั่นเองค่ะ ใครที่ตอนนี้มีปัญหาอยู่ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ อีงาบารีค่ะ เคส confirm เลยว่าดีจริงค่ะ